สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาแนะนำสมาชิกร้านไอติมผัดของเฟิร์นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากสาขาอนุสารก่อนเลยนะคะ น้องข้าวเกรียบคนสวยค่ะ
ไปค่ะพี่ข้าวเกรียบ
มาสับไอติมค่ะ
ที่สาขาไหนคะ
อนุสารค่ะ
ร้านสาขามาร์เก็ตเชิญได้นะคะ
รู้จักสาขาอนุสารแล้วต่อไปค่ะ สาขากาแลกันเลยค่ะ
พี่ด้าวันนี้มาทำอะไรคะ
มาทำไอติมผัดค่ะ
ที่สาขาไหนคะ
สาขากาแลค่ะ
ชิมได้นะคะ เชิญค่ะ
และอีกคนที่จะลืมไม่ได้เลย
มาทำอะไรคะวันนี้
มาผัดไอติมค่ะ
ผัดไอติมที่ไหนคะ
ที่กาแลอนุสารค่ะ
แวะมาชิมได้ค่ะ ไอติมผัดค่ะ
คนนี้สวยสุดจ้า และเราจะลืมสมาชิกอีกท่านหนึ่งไม่ได้ค่ะ น่ารักค่ะ ตั้งใจทำงานพูดเก่งเป็นต่อยหอยเลยค่ะ น้องจันดีค่ะ และขาดไม่ได้อีกคนก็คือฉันเอง
อะไร
ไอติมผัด